ยั่วๆจ้าทุกคน
นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วของน้องยูซิมไออู้ไอเดอแซบน่าสิเสลยจำดัง
ป้าเป็นเฮ็ดไอเดียวมาให้สิ
โอ้ย
เพื่อเป็นเฮ็ด
โยมมีเงินสบาย
อันนี้ตำมัน
ตำมะม่วง
แซ่บมันซอง
บ่ให้เลือกเอาอีกนึง ให้เลือกเอาอันนึง เรียกมักยม
แม่นเด้อละอันนี้นะให้ทายอ๋อ ตำมักยม
ตำมักยม
อันนี้ดิ
ว่าเดี๋ยวสันเอากิน
ครัวเนาะนี่คน สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาอยู่กับพวกเราสองคนอีกแล้วกับช่อง
น้องแฝดบอมยู
มื้อนี้บอมกับยูคิดไอเดียพิเศษพิเศษออกมาทุกคน ไม่อย่างยู
ก็คือว่าเราจะตำส้มไปให้เพิ่น
แบบเราจะตำส้มไปแบบว่าเราจะตำส้มไป
เห็นผู้ใดก็คือซีมเนาะเดี๋ยวเราไปบ่ฮู้ว่าสิเห็นผู้ใดแด้เราต้องให้เพิ่นซีม
แม่เขาว่าจะไปให้พวกเอ้าคำแม่จันแล้วก็น้องตุ๊กน้อง จิกแล้วก็น้องลี่เนาะซีมนำแล้วก็อันซีลองตำสองอย่าง แล้วก็อย่างหนึงว่าที่ให้น้องยูตำอย่างหนึงที่ให้น้องบอมตำน้องบอมตำมักยม
น้องยูจะตำมักม่วง
เมื่อวานนี้น้องบอมนี่เนาะมักยมเมื่อวานนี้น้องบอมไปเอามักยมมาอยู่เฮือนนะสาวไอเนาะเป็นหลายหลายมักยมนี่
เราก็ได้มักม่วงน้องยูจะเริ่มตำมักม่วงเดี๋ยวเราจะเอา
กับมักม่วงอันนี้
เดี๋ยวเราจะเอาไปตำนะทุกคนเดี๋ยวมาพอกันตอนที่เราตำเนาะเดี๋ยวเอ้ยเราเอาไปฟักก่อนเราไปฟักเดี๋ยวมาพอกันตอนที่เราตำ
แม่อำซีม
แล้วกับแด่ทองแม่นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันในฟักน้องบอมก็สิไปเริ่มล่างเดี๋ยวไปพอกันตอนตำด้วยทุกคน
เราจะเฮ็ดให้เพิ่นแบบเราไปอ้อยเพิ่นแล้วเพิ่นน้ำลายไหลแล้วเราสิจากไปได้
เดี๋ยวไปพบกันตอนตำ
ไปเลย
ทุกคนตอนนี้น้องบอมก็ล้างมักยมแล้วเนาะนี่เราก็อันนี้ก็ฟักแล้วแล้วนี่ ก็ได้หลายประมาณนี้เนาะ กินให้สะใจเบื้องเขากินนะโอ้
เดี๋ยวเราก็ไปลงมือตำกันเลย
น้องบอมก็เอามักเพชรแล้วก็หัวกระเทียมใส่ ตอนนี้สิมาเอา กะปิ เอาบ่วงเอาไหม
บ่เอา
เอาอันนี้ อันนี้จะเป็นกะปิเนาะทุกคน นี่น้องบอมก็ไปเอามาละ เห็นบ่ ลื่นความนะ อันน้องบอมจะลงมือตำก็เนาะทุกคนน้องบอมว่าน้องบอมจะตำมักหยุ่มก่อน
แม่น
ส่วนน้องยูจะตำมัก
เมื่อกี้นี้เราเถียงกันเนาะอันตำมักยมมันจะตำยากนะทุกคนแล้วก็เราก็เถียงกันหน่อยนึงว่าอันสิให้เพิ่นตำนะพอสุดท้ายมาตีซุ่มกันน้องบอมได้ตำ <laughs> ตีซุ่มบ่ชนะ
และถ้าเฮาสิมาลองบึ้งน้องว่าคะแนนเสียงผู้ใดสิได้หลายกว่ากับอันคะแนนมักยมกับมักม่วงคะแนนไผสิได้หลายกว่ากัน
แม่น โอ้
โอ้เข็มแน่นอนของมึงนี่
บ่แซ่บแน่นอนสิ
เอ อ
เดี๋ยวมึงเด้อ
อันนี้จะเป็นปลาเด็กเนาะทุกคนนี่ คือเอาน้อยให้เอาแต่พอตัวเองได้เบิ่งนี่
ยังบ่ได้เอาอันนี้ตัวตุ่ม
โอ้แซ่บกว่าตัวตุ่มบ่แซ่บพอเอาดิบ
ลองเบิ่งแม่ตัวแซ่บกัน
มาลองเบิ่งเนาะทุกคน ตอนนี้เฮาสิมาซื้อเนาะ
เราจะเอาใส่เลยนะทุกคน อันมักยมนี่เป็นมากน้อยเลยนี่นะทุกคนถ้ามันใหญ่มากน้อยสัมพี
หน่วยสพีแหละ
หน่อยบักใหญ่
ใหญ่แฮใหญ่ว่าก็มักยมอันนี้เนาะทุกคน
อันนี้มันพวม ใหญ่
มักยมยั่วๆจ้า มักยม
แตกสวดๆจ้า
โอ้ยเป็นตาน้ำลายเฮ้ย
มักยมอันนี้จะส้มเนาะ ที่จริงบ่อยากตำย้อนว่ามันส้มแล้วมันจะบ่แซ่บ
โอ้แซ่บบ่เอาอันเดอร์ซื้อนำบ่เนาะเขาเอ็ดน่ะบ่เฮอมันส้มน่ะแซ่บๆเดี๋ยวให้น้องบอมตำ บ่เฮอมันส้มหันมักยมอันเดียวว่าบ่เฮอมันส้ม
อ้าวบ่เลย มักยมบ้านนี่มักยมส้มเอ็ดจึงจะบ่ส้มดอก มักยมนี่ภาษาไทยเอิ้นว่าหยัง
เดี๋ยวน้องยูจะมาตำนะทุกคนให้น้องบอมตำก่อน ว้าว ยั่วๆจ้าทุกคน มักยมน้องบอมเนาะตำแล้วล่ะส่วนมักยมน้อง
ภาษาไทยเอิ้นว่ามันหยังเขาก็บ่รู้
มะโยว่ะมะยมว่ะมักยม มักเลยก็
มักมะยมมะแยม
เดี๋ยวน้องยูสิลงมือตำ
มันมากอะไรมักมะยมมะแยม
เดี๋ยวน้องยูสิลงมือตำมักม่วง
ของน้องบอมแล้วนะทุกคน โอ้หอม สีมจุดกับหมดคุกละ
เดี๋ยวน้องยูเริ่มตำมักม่วง
นี่เนาะทุกคนตอนนี้น้องยูก็ตำ หมากม่วงส่วนของน้องยูเนาะนี่ก็คือมะเขือแล้วก็แป้งนัวแล้วก็กระเทียมที่น้องยูใส่เนาะมันจะเอาเดี๋ยวซื้อเด้
เกลือ
จะเอาซื้อเด้
เอาเกลือซื้ออีกจิวัง
ที่จริงเขาไม่ได้เสื้อใส่เกลือกูเสื้อซื้อเพื่อบ่ให้มันฟงสตาร์ ว่าเดี๋ยวเสื้ออีก
ซื้ออีกโอ๊ย
ป้ามาตำแบบนี้เนาะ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 กะปิมันก็บ่ใส่เป็นแต่กินคักกะปิยังบ่ใส่เลยหั่นเอา
อย่าฟ้าวแม่เขาเป็นผู้ต่ำนะ
ได้ ขึ้นได้ ไข่บ่ทวงเนี่ยเอามะม่วงเสื้อละเบิ่งหั่น
เบิ่งเด้อผู้เดือสิแซ่บกว่ากันเด้อ
อันกูตำมะม่วงแห้งแซ่บ
เดี๋ยว ต่ำจังเลยว่าก็ลืมอะ
นี่เธอจะไปนอนเหรอทำไมใส่ชุดนอนอย่างนี้ตัวมดไตตายยังบ่เบิ่งนะหั่นเอาป้าบ่ว่าบ่ได้ไต หน้ามึงก็สิมึนอยู่
จังเลย
โอ้แม่ตัวมดตัวบ่เยอะไตหน้าไตตายยังบ่ฮู้
หน้าด้านหมด
เราคือตัวเองก็เป็นเนาะคนอันนี้ ตอนนี้ก็ได้เวลาเอามะม่วงใส่แล้วป้ามะม่วงวันนี้ดำพือพาราอยู่
ว้าวบาป เราจะบ่ปอกเปลือกออกมืดเพราะว่ามันย่านมันส้ม
แม่น เต็มอ่ะไอ้ซุป
ย่านบ่แซ่บติของกูหลายกันของมึงกูย่านมันบ่แซ่บหั่น
ก็จะ เอามันแนวมะม่วงมันแซ่บเนาะเพิ่นส่วนหลายเพิ่นจะกินมะม่วงหลายกว่ามะยมมะยมมันส้มดิ แต่ตำมาแล้วก็แซ่บ
แท้นะกูว่าแล้วนะของกูมันสิบ่แซ่บ มึงท้าจับนี่กันนะ
เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งตอนน้องยูตำแล้วเลยเนาะว่าที่เป็นยังไงหน้าตาของมันตอนนี้กำลังเซเซซาซาอยู่ <laughs> นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็เสร็จแล้วของน้องยูบ่แซ่บเนาะอันน้องบอมเป็นคนบอกน้องยูทั้งหมดเลยเค็มจางยังบอกลืมไปว่าตัวเองแข่งกัน <laughs> บอกทุกอย่างเลยจนว่าออกมาผลสำเร็จเป็นแซ่บน้องบอมจนลืมว่า
เฮาจะบ่เสลยเนาะทุกคนตอนที่เอาไปให้เพิ่นกินเฮาจะฮู้แต่สองคนเฮา
เฮาจะบ่เสลยว่าเฮา ของเฮาของบอมเป็นตัวใดของยูเป็นตัวใดเฮาจะไปเสลยให้เพิ่นฟังว่า
ตอนที่เพิ่นเลือก
ตอนที่ให้เพิ่นเลือกว่าตัวใดแซ่บกว่ากันเนาะ
แม่น สำเร็จเด้อนี่เด้อนี่อันนี้จะตำหมักม่วงของน้องยูแบ่ง ก่อน
แบ่งให้แม่อำก่อน
เดี๋ยวเราไปให้คนทำอิฐของฮอซีมก่อนแม่อำกับพ่อกิ ไปกันเลย
นี่เนาะทุกคนตอนนี้แม่อำกำลังที่ไปกินข้าวอยู่ข้างเหือนเพื่อนเอ็ดแกงนอกกิน ในซีม ตัวนี้จะส้มอีแม่จะบ่มักนี่ ส้มอีแม่บ่มักส้ม
เจ็บว่ะ
<laughs> โล่งใจไปอยู่
อ๋อตำอ้วง ไอเดือคักกว่ากันแม่
ไอเดือคักแม่
ได้10ทอกัน
บ่เอาผู้นึงเอาผู้เดียว
เอาไอเดียวไอเดือคักกว่ากัน
นั่นไปคนละยางแซ่บคือกัน
บ่
บ่นะ
บ่
ตัดสินใจได้แล้วเนาะ เอาเดี๋ยวเราจะไปซีม ต้องตัดสินใจ
โอ้ยเนาะน้ำลายกูแตกยากๆอยู่
ตัดสินใจ
ตัดสินใจ
ให้เลือกเอาไอ้หนึ่ง
บ่ให้เลือกเอาไอ้หนึ่ง
ให้เลือก
ให้เลือกเอาให้เลือกเอา
ท่านผู้ชมจึงฮู้ เลือกเอาซะ
แต่ว่าถ้าผู้เราเคยกินตำมังม่วง ตำมังม่วงก็แซ่บเพื่อใครเคยกินตำมังยมตำมังยมก็แซ่บคือกัน
แต่ให้ซีมให้เลือกว่าไอเดอแซ่บกว่ากันมือนี้นะเอ้าหมดแท้มือนี้ เบิ่งเอาใจหน่อยเนาะ
3 เดือนแล้วก็แม่
อ้าว
แซ่บโพด
จังเด้อ
ตัวนี้
อีพอจะ
คักกว่าเพราะว่ามันมีน้ำ
นั่นตัวเด้อล่ะตัวเด้อล่ะตัวเด้อแค่แซ่บ
ม่วงน้ำน้อยแต่ตัวนี้
บ่อีแม่เลือกเอาตัวนึงกันเนาะ
รสชาติแซ่บคือกัน
เลือกเอาไวๆ
เอานะ
เอาตัวนึงกันไป
เอาตัวนี้
เบิ่งเด้อคนเดือสิแซ่บกว่ากันเด้อ
เอาละเลยเลย
อีบอมอันนี้
แอนไปมันไปหาอีพ่อ
มาพ่อมาสิมึงดูมึงมาแซ่บ
อุ่นนะ หุ่นอยู่อย่าซื้อมาอีกนี่
แล้วสีมือกันมา
เอา
ไอ้นี่บ่มีน้ำคันเซ็ตมีน้ำไหมเนาะขนาดสิได้
มึงไปทอกน้ำเลย
บ่อีบอมมันเอามักม่วงอันนั้นน่ะมันเอามักม่วงบ่มีน้ำให้เอามักม่วงอ่ะสร้างแม่
บอเลือกเอา
เลือกเอา
เลือกเอา
เลือก
เลือกบ่ได้ดอก
เลือกเอา
เลือกได้
จำไม่ได้กินแต่พอ
เจ้าบ่ได้กินจ้ะน่ะเลือกเอา
เลือกเลือกเลือกพอเลือกจากอันเดินนะพอ
บ่จะอันเข้ากัน
เอาพอเลือกกันนะพออยากฮู้นะพอเลือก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 
อีพอนี่ตัดสินใจไปได้เนาะว่าแซ่บเท่ากันเราจะไปห้ามผู้ต่อไปกันเลยว่า ห้องไผ่จะแซ่บกว่ากันไปกันเลย ตอนนี้เราก็มาแล้วเนาะทุกคนคนต่อไปของเราแม่นเอ้ยอู้คำกับแม่จัน
ซีไหมล่ะ
แม่จันเด้
แม่จันดิ
กินบ่
โอ้ย
แม่จันดิ
ใครสิไปบอกเนาะ
เอามานี่มานี่แม่จัน
กินกินขัน
กินมากินมามันละแม่เด้อ
อ้าวเดี๋ยวฟ้าแม่แม่เด้อจะว่าแม่เด้อ
เจ้าเป็นเด้อ
จะว่าแม่เด้อ
ว่าเป็นอันตำม่วง
หวานเกินไปใช่ไหม
นี่ตำม่วงตำยมอย่ามาเฮาซีมได้บ่แม่นเฮากินก่อนนี่
เจเลี้ยงทุกคนเจเลี้ยงนมอันนี้
เนี่ยเอาอยู่บ่วงกูอยากอยู่
โอ้โหนี่คือเดี๋ยวมึงเอามา
ไม่ตกว่ะ
บ่ได้เอามาติ
เอาซีมซีมซีมเอา
ซีมซีมซีม
เอาซีม
ซีแม่ม่วนไม่ได้ซีแม่
ซีมแม่
ซีมไม่ได้บ่มี
เฮาซีมบ่เฮากิน
เฮอซีมบ่เฮอกิน
จะเบิ่งกันแม่ขี้เดียดก็
ให้ซีมได้บ่ได้เฮอกินได้อย่างหลายคนได้นี่ต้องให้ซีม
สารยาแหละ
เป็นแม่
ค้าแล้วก็เสื้อกันเด้อ
เอาเสื้อนี่
เสื้อไหมงาม
เสื้อปีใหม่วะ
โอ้
เสื้อไหมบ่แม่นว่าเสื้อปีใหม่
ทุกคนอยู่ทุกคนตอนนี้เอามังยมกับมังม่วงมาซีมเอาเสื้อใหม่ให้เขาเลยเนาะเป็นตาเฮ็ดให้ทกินตลอดแท้วันนี้
ลองซีมมึงเด้อ
ซีมซีมซีม
อย่างน้องตุ๊กกับน้องตุ๊กอยู่เหือนบ่
ตุกอยู่ที่ตุกไปนาดิ
เออมาอยู่เนาะ
อาจารย์เงิน อันนี้ก็ซี่ล่ะ
แซ่บซีมซีมไม่มาละ
ราคาที่พัน
ซีมไอ้อู้ไอ้เดอแซ่บน่าสิเสลยทำดังไอ้เดอแซ่บไอ้นี่วะบอกเดอ
บ้ามบ้ามบ้าม
ป้าป้าบอกเดอ
ให้แม่จันซีมก็ดูแม่จันเวลาเด้
ป้าเป็นเฮ็ดเดี๋ยวมาให้สิ
โอ้ย
เพื่อเป็นเฮ็ดมังยมสิเด้อมา
ยมมีหันสบาย
อันนี้ตำมัน
ตำมะม่วง
ม่วงงาตาว่ะ
มะม่วงอาซากับมะม่วงอันเดือเกาะบุงมะม่วงอัน
หมุนหมุนๆนะ
มะม่วงมัน
นี่ลูกแม่
อันนี้ให้ลูกมา
แซ่บมันซอง
บ่ให้เลือกเอาอีกนึงให้เลือกเอาอีกนึง
มังยม
เรียกมังยม
ได้ก็เลือกตัวนี้
เอ้ยดีใจเอ้ยดีใจ
อีอยู่ไม่ได้
อีอยู่ตกแอปอีอยู่ตกแอป
คำให้เลือกตัวนี้มักยมนี่
อยู่ตรงแอมเรา
บ่มีการปฏิเสธดอกเอ้ยบ่เลือกนะบ่เลือกนะมักยม
มักยมนี่แม่นเฮาตำมังม่วงมีหยุดดำ
มวยกินแม่มวย อีมวยอีมวยอีมวยว่าแม่มองเดือแซ่บมวย
มากินบ่ได้
น้อยกินได้แต่ว่าเพิ่นบ่ให้กิน
เว้ยบ่
บ้า
กินอันนี้แซ่บก่อน แซ่บบ่
อ่ะ สรุปแล้วก็คือน้องบอมฮับคะแนนไป2คะแนน
แม่น สามแล้วอีแม่เลยดิเอ้ย
เออสามกับแม่ อีพอบ่ได้พ้นเนาะ
มาคะแนนวะนี่นะ
น้อง เออ น้องยูนี่เอาได้
มาแซ่บนะสิแบ่งให้ซีมเดี๋ยวนี้นะ
น้องยูจะได้ไอ้หนึ่ง
อ่ะ
อ่ะแม่ฮะจิมเอ้ยบ่ฮักกินอีก
เออ
และ
โอ้บ่ฮักกินว่าซั่น
อย่างคนต่อไป
ยกกินแต่ตอนเข้ามาซี
อันเดอร์
ของอียูจะได้ค่ายเอาแบ่งให้ซีมได้เด้อ
มันเป็นน้ำแล้วบ่แซ่บ
โอ้ยจิมฉันแล้วจะฟ้ามอดกล้องแม่แต่จิมก็แน่เลย
เดี๋ยว
หากบ่มักตำมักยมที่บอกไว้ว่าอันนี้แซ่บ
พร้อมเดียวเท่าวะ
นานนานอยู่ เริ่มเปลี่ยนเจอเป็นมังยมแล้วได้อยู่
บ่เดี๋ยวตำมักยมนี่น้ำมันนัวเนาะน้ำนัวก็ตัวนี้เนาะ
ก็จังว่า เออ
อันนี้ประเดกแบบว่ามันแน่นๆอึกนะ
บ่มีน้ำเว้ย
แน่นอึกมันแน่นอึก
อันนี้ปลาแดกต้มอันนี้ปลาแดกบ่ได้ต้ม
คืออยู่เว้ย มึงเห็นเสื้อประเด็กสองอย่างต้มได้บ่ต้มได้
เอาน้ำมันแน่แม่มันก็เป็นขี้คือขี้สร้างในเรื่องยางบริเป็นต้ม
เออฟ้าแม่
แต่ว่าพอกินต่อปะเนี่ย
ไป
เดี๋ยวสิไปหาอันน้องตุ๊กบ่อยู่นะจะไปหาน้องนิ่งกิ๊กกุ๊กกิ๊กก็อยู่เฮือนว่ะ
มีแต่ในตู้ก็บอกเปิดที่
เออ
เออไปตู้ซี่แล้วกิน
ดูสิ
ยาจะไปตู้ซี่บ่ซีมัน
กินบ่ได้ กินบ่ได้
ว่า นะเราจะไปหาน้องนิ่งก่อนเนาะ
เอาเพชรหน่วยเดียวแล้วกินบ่ได้
ป้าดิโต
ได้กินแล้วเพชรหน่วยเดียว
สรุปว่าเอาน้ำนัวเอาน้ำหัวกับข้าวค่ะ
กินเพชรบ่ได้
แม่นเอาบ่วงเขามาเดี๋ยวอันนี้แหละนะ
ตายเลย
พอแล้วไล่แล้ว
เอา
ไอ้ขี้ลายแล้วเอาไปโลด
เดี๋ยวเราสิไปหาน้อง
ได้เลย
เดี๋ยวเราสิไปหา
ไอ้อันเปื้อนๆไอ้ขี้ลายหันเอาไปโลดเถอะค่ะสิ
ท่านิ่งเอาไปเนี่ย
เออแล้วก็ไปหาน้องลี่
อืม
เขาได้น้องบอมก็ได้คะแนนเสียงยังอีก 2คนเนาะทุกคนยัง
เต็ม แม่นยังอีกสอง
ได้
ลุ้น
คน
แล้ว
อยู่
อ่ะเดี๋ยวได้แล้ว
พอแล้ว
มึงได้บ่แม่นได้พอแล้วมืออะไรจังซี่เยอะ
แน่ว่าไอ้มวยกินบ่ได้เอ้ยคำว่า
น่ะ
อ้าว กินได้ของมัน
ไม่มีโอกาสที่ป้าอันได้บ่วงน้ำมูเด้อเราไม่ได้กิน
บอกกินกินเห็ดบ่ได้
กินน้ำเดียว
อันเดอร์แซ่บมวย
ไอ้ได้เสียบ
นานอยู่
เอ็ดคือซื่อๆติ
ไอ้นั่นไม่ได้กินนะว่าบุญเปื่อย
อันนั้นยังบ่ได้ซีม
ซีมันนี่ก็
เอ็ด
ยังไม่ได้กิน
มันโมมากมันม่วงซื่อ
คือซื่อๆ เดี๋ยวเรา15คนต่อไปเลยเนาะทุกคน
แม่น
ไอ้นี่ก็แซ่บ
ไปกันเด้อ
โอเคทุกคนเราก็มาหาน้องนิ่งเลยเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กบ่อยู่
เอาผมลงก็แม่เว้ยบ่บอกเขาผมลงได้ไอ้ก็เอ็นพี
ลงได้ลงได้
ฟ้า
บ่ต้องจับไอ้นี่นะ
แม่นเมียสล่างหมดแล้ววะมานี่มานี่
มานี่มานี่เอา
ปลาที่ต้องแต่งตัวกูตื่นหมด <laughs> มานี่มานี่จะให้ถ่ายนี่นะ
นี่อันนี้มานี่มานี่
มานี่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 
อันนี้มานี่มานี่
มานี่ตกกับเข้าไปซะแล้ว
เออเข้าไปก่อนเนาะ ไป
มันก็คือเข้าที่มันบังไว้อยู่
พอน้อง
โอ้ no โอ้ no
มาอันนี้เว้นเดินนี่นะนั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลง
อันนี้เว้นเดินนี่นะเอ้า
เกือบตายน้อง
แม่นเดินละ
อันนี้เว้นเดินของมันอ่ะ
แม่นเด้อมา
มีตัว
เออ แม่นเด้อละอันนี้นะให้ทายอ๋อ กูจะออกมึงกินได้เดี๋ยววะ
อันนี้น่ะ
ออกวะเอ้ยออกฮาเดี๋ยวจะเป็นจังซี่
อันนี้เด้อมึงว่าเด้ออันนี้
อันนี้ดิ
อันนี้วะตำมะม่วง
อ๋ออันที่บ่ได้คือว่า
ให้ซีมเนาะเอาซีมดู เราจะให้ถ่ายว่าเป็นของผู้เดอเฮ็ดนี่นะ มีซ่องคนเฮ็ดนี่นะ
อาจจะแซ่บ กินน้ำมันเด้ออย่างน้อยเพิ่นก็ว่ามันกระแดง ไอ้นั่นจะกินน้ำลายเด้อมันเพิ่นก็ว่ามันเค็ม มึง
ไม่ได้รสชาตินะเพราะว่าได้
ตัวนี้ไม่ได้รสชาติ
นะ อยู่ตัวนี้อยู่ตัวนี้
แท้กูบ่ลงมือตามช่วยมันนี่ล่าเนาะ
ถ้าเป็นแมงลุงอันเดียวได้อยู่
อันนี้ก็แซ่บอยู่
อันเดอแซฟทำอ่ะ นี่แน่ กูเป็นคนตำอันนี้นะกูผ่าน อียูบ่ผ่านเอากินกินกินเอาโทษมาแม่สิแบ่งให้กินนะ
กูกิน
กินแล้วมั้ย
โอเคทุกคนน้องยูสนะ น้องยูสนะ
อีกคนสุดท้ายเนาะ
อีกคนสุดท้ายเนาะไปโหลดรุ่นกันคนสุดท้าย แต่ว่าคนนี้รู้สึกว่าเฮาบ่ชนะและเฮาก็สิไปเบิ่งว่าเขาสิเลือก ไอเดอกันแท้
คนสุดท้ายว่าเขาสิเลือกไผ
เลือกไผใจก็เจ็บ
กิน
เดี๋ยวเราสิไปห้าคนต่อไปกันเลยเนาะทุกคนก็คือน้องลี่
ขี่รถมาหาให้ซีมด้วยนี่เนาะวันสุดท้ายก็ได้ชนะอยู่เอ้ย เอาไปมาหานะวันนี้นะ
เดี๋ยวเราไปหาน้องลี่เนาะบัดนี้
เฮามานั่งประทัด2 นาทีจะไปอีกแล้ว
เดี๋ยวไปหาน้องลี่กันเลยเนาะทุกคนเดี๋ยวไปพอเหือน้องลี่
ตอนนี้ก็ให้น้องอยู่เป็นมือเป็นอันคนจับหน่อยไปไปนี้นะเอาความแท้
เมื่อกี้นี่เป็นน้องบอมเนาะบัดนี้จะเป็นน้องยูคนสุดท้ายบางทีอันแต่เฮือนน่ะน้องบอมเป็นคนจับนะน้องบอมชนะน้องยูจะเป็นคนจับ
แม่ อันตอนอันเทอีแม่ซีมันน้องอยู่เป็นคนจับนั่นป้าซิโต้สภาพผู้เดียวตอนไปโรงเรียนก็ได้
เอาฮอดเหือนน้องลี่เลยเนาะ
แม่อันนี้เป็นเหือนน้องลี่นะทุกคน
ถ่ายเด้อถ่ายเด้อเอาเนี่ยเพื่อ
บ่มันเฮอซีมเฮอซีม
โมโหถ่ายบ่ออกเลย
เอาฝนตกว่ะ
ถ่ายออก
บ่
บ่
เป็นน้ำสังกะสี
โอ้สังกะสีแป๊บแป๊บแป๊บ ถ่ายมึงดู โอ้ยมันตกมึงนะ
ครัวนอติ
โอ้ยมันจะมุกกะคักเด้อ
อ้ออ้อครัวนอ
อ้อโอ้ครัวนอพุ่นน่ะ
ซะเลยซะเลย
แม่เด้อ
ตำมักยม
มังยมอันนี้ดิ
ว่าเดี๋ยวสันเอากิน
ครัวนอนี่
ครัวนอมันก็ยังครัวนออยู่นะ
ครัวนอกครัวนอก
อยู่ใกล้วิดดานอยู่ นี่อันนี้คือตำมะม่วงครัวนอใหญ่
ครัวนอก
ซีมซีมซีม อันนี้มีสองคนตำสีลาซีมแล้วซีซะเลยทีล่างว่า
เอออันนี้ผู้นึงตำนี่ผู้นึงตำ
เออแล้วอันจะแซ่บมึงดู อันนี้บ่แซ่บ
ซิมคำใหญ่ๆเลยซะนะ
อืม กรอบ
ยำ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 
อย่าเอ็ดหน้าอยู่นั่นแม่
แซ่บอยู่แต่เสียแต่บ่หวาน
บ่บ้านว่ะ อุ้ยแค่กูเอาน้ำตาลมาซื้อเองเองเนาะ
คุณได้อยู่เป็นมึงไปตามซ้ำเธออยู่
ตัวนี้ก็คือกันบ่หวาน
เอาก็ให้เลือกบ่แม่นให้ว่าว่าน
กูให้มึงเลือก
ให้เลือกว่าตัวเดอแซ่บวะ
บ่เออ
เออ
บ่ได้ให้เลือกว่าตัวเดอว่านบ่
เอาตัวนี้
มันน่ะเทื่อเดียวหนึ่ง
เห็นบอกกูกันนะ
เทื่อเดียวหนึ่งได้อยู่เทื่อเดียวจะคนอันนี้มันอียูตำอันนี้มันกูตำอันเด้อเอออู้คำเอออู้คำเอามะม่วงอีเลียมะม่วงสองคน
อันนี้จะสามเพื่อเลือก
อันนี้เมลาอีมวยแม่จันอีนิ่ง แม่กูเลือก
โอเคทุกคนคลิปนี้เราก็สิปิดไอ้เพียงเท่านี้เนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เราตำมักม่วงแล้วก็มาแข่งกันเอ้ยน้องบอมตำมักยมน้องยุ้ยเป็นคนตำมักม่วงนี่
เดี๋ยว แมน
แล้วก็มาแข่งกันเนาะเป็นคนที่ชนะก็คือน้องบอมฮับคะแนนเสียงไปอยู่ประมาณ
น้องบอม หลายเติบ
1 2 3 4ครับคะแนนเสียงไป4คน
หนึ่งอี สี่คน
เอ้ย5เอ้ย 4คน4คนเอ้ย 4คน
ห้าคน ห้าเวลาห้าหน่อย
น้องยูฮับคะแนนเสียงไป2คนเต็มๆ
ห้า
คลิปนี้ค่ะก็เป็นอย่างไรนะทุกคนตำอันนี้ไปให้เพื่อนซีมหลายๆคนแล้วก็ตกลงว่าน้องบอมเป็นคนชนะน้องยูเป็นคนที่บชนะ
สีอีกนะ
เอ้ยติดใจเห็นว่าติดใจเห็นว่าติดใจ
เออเทื่อเดียวนี่แหละตาย
เขาก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะอ่ะอันนี้ก็เป็นน้องลี่เอ้ยบ่แม่นลี่สาวลาวลองซานเนาะทุกคนเนาะเฮามาสุดนี้ก็คือลี่สาวลาวลองซานเป็นคนให้คะแนนเสียงของน้องยู เกือบบ่ได้เนาะ คันว่าอันน้องลี่บ่เว้านี่กับน้องยูหมดสละสิทธิ์จักสิได้ย่างเมื่อบ่
คันดีแต่บ่ผู้เลือกก็บ่เลือกตัวนี้หมดเนาะคันเลือกตัวนี้หมดจักสิเป็นแนวใด
นี่ ย่อยง่อยอยู่ บ่มีกำลังใจหิ้วกระปุกมาเลย
เห็นบ่ว่าแล้วคันผู้เดินจับแล้วผู้นั้นมักชนะ
อืม
เมื่อกี้นี่2-3คนไปให้แม่น้องบอมจับมันกระปุกหั่นน่ะ
อืม
แม่นว่ะ
อ้าวอีแม่จับเออมึงอันเป็นคนจับอีแม่ก็ยังว่าขู่สันแน่
เอาอีเมลเลือกไปเลือกมาแล้วก็เกือบเอาแล้วก็ตำม่วงหั่น
อืม เออเออเออเอาเอาเอา
เอาคลิปนี้เราก็จะปิดเพียงเท่านี้เนาะฝากทุกคนไปกดไลค์ช่องน้องลี่สาวลาวลองซานเด้อเดี๋ยวน้องยูขึ้นช่องให้ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องบอมน้องยูน้องลี่เด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย